สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปเรียนนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเรียนในส่วนของเรื่องปริมาตรของทรงกลมเนาะ เราได้เรียนกันไปในเรื่องของพีระมิดไปแล้ว แล้วก็กรวยไปแล้ว คราวนี้มาสู่ในส่วนของทรงกลมบ้าง ทรงกลมคืออะไร ทรงกลมอย่างที่เด็กๆเคยเห็นเลย ลูกบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล อย่างอันนี้ ลูกเทนนิส ลำไย ปลาปลากระเป้า แล้วก็แบคทีเรีย เอ็ม อาร์ เอส เอ นั่นเอง อ่า โอเค โดยลักษณะของทรงกลมที่เรามองด้วยตาเปล่าชัดๆเลย ก็คือเขาจะมีลักษณะผิวเป็นรูปเป็นโค้งๆเนาะ โอเค แน่นอนค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของตรงนี้นะคะ เด็กๆแก้ แก้หน่อย แก้ในชีทหน่อยค่ะ แก้เป็นทรงกลมเนาะ แก้เป็นทรงกลม ทรงกลม อ่า โอเค คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆเลย อันดับแรกค่ะ นี่เลย สีฟ้าๆ โค้งๆ มนๆ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไร ผิวโค้งค่ะ เขียนเลย ผิวโค้ง อ่า ต่อมา มาอีกรูปหนึ่งจ้ะ รูปโป่งๆของเราบ้าง นี่เลย เส้นสีชมพูเราเรียกว่าอะไร เส้นที่ผ่านจุดตรงกลาง แน่นอน เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อไปไล่ไปทาง เอ่อ ตามเข็มนาฬิกาเนาะ เส้นตรงนี้ค่ะ สีน้ำเงิน เราเรียกว่ารัศมีนั่นเอง รัศมีหรือตัวแปร R นั่นเองค่ะ ต่อมาจุดตรงกลางนี่เลย สีดำๆของตรงเราตรงนี้ เราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง อ่ะ เขียนเลยค่ะ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงกลางวงกลมเสมอนะคะ สุดท้ายตรงนี้ ไอ้เส้นสีเขียวๆตรงเนี้ย เราเรียกว่าอะไร เราเรียกมันว่าวงกลมใหญ่ อ่ะ เขียนเลย วงกลมใหญ่ แล้ววงกลมใหญ่คืออะไร อ่ะ มาดูตรงนี้เลย วงกลมใหญ่โดยเขาบอกว่าเมื่อตัดทรงกลมด้วยระนาบผ่านจุดศูนย์กลาง อ่ะ ต้องผ่านจุดศูนย์กลางด้วยนะคะ จะได้หน้าตัดเป็นวงกลม ซึ่งหน้าตัดตรงนี้นี่แหละ เราเรียกว่าวงกลมใหญ่นั่นเอง อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ แล้วปริมาตรของทรงกลมล่ะ เราหาได้จากอะไร โอเค ปริมาตรของทรงกลมนะคะ มันเกิดจากครึ่งวงกลมนี้เนี่ย รวมกันสามลูก แล้วจะรวมกันเท่ากับหนึ่งทรงกระบอก โดยรัศมีจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ โอเค ดังนั้นเราจึงสรุปสูตรได้ก็คือปริมาตรทรงกลมเป็นสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม อ่า จำไว้เลย คราวนี้ปริมาตร ปริมาตรจะเป็น r กำลังสาม แล้วมีสี่ส่วนสาม ปกติเราเรียนจะเป็นหนึ่งส่วนสาม ถูกไหม แต่คราวนี้ปริมาตรของทรงกลมจะได้เป็นสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนั่นเอง คราวนี้ค่ะ เมื่อในเมื่อเรารู้ว่าปริมาตรของทรงกลมเนี่ยมีสูตรคือสูตรนี้แล้วนะ ดังนั้นเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ครูมั่นใจว่าในตัวอย่างที่หนึ่งแล้วก็ตัวอย่างที่สอง สามเนี่ยเด็กๆสามารถไปอ่านเองได้เนาะ อ่าโอเค คราวนี้มาลองทำแบบฝึกหัดที่หกกันดีกว่าค่ะ โดยแบบฝึกหัดที่หกโจทย์เขาบอกว่าน้ำหนัก เอ่อ ลูกทุ่มน้ำหนักเหล็กเนี่ยทรงกลมลูกหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางคือสิบแปดแน่นอนค่ะ เราจะไม่ใช้เส้นผ่านศูนย์กลางมาคำนวณอะไรอยู่แล้ว ดังนั้นแปลงให้เป็นรัศมีเลยค่ะ ในเมื่อเรารู้เส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่ารัศมีของเราจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นรัศมีของเราจะมีค่าเป็นเก้า โดยโจทย์อยากทราบว่าแล้วลูกทุ่มนี้มีปริมาตรเท่ากับเท่าใด อ่ะ เด็กๆคะวาดรูปเลยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ กลมแล้ว แล้วเขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือสิบแปด ดังนั้น R ของเราก็ต้องเป็นเก้าจ้ะ เข้าสูตรเลยค่ะ V V ทรงกลมเท่ากับสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม โอเค โจทย์ต้องการทราบปริมาตร แทนค่าตัวเลขเลย อย่างอันนี้มันเป็นเลขเก้าถูกไหม แสดงว่าค่าพายของเราใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ เพราะว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ด มันตัดเลขอะไรไม่ได้เนาะ ก็จะคูณกับ เก้ากำลังสาม โดยจะได้ประมาณอยู่ที่ สามพันห้าสิบสองจุดศูนย์แปด ลบสมนั่นเอง อ่า โอเค ดังนั้นสรุปด้วยเลย เพราะฉะนั้นลูกทุ่ม น้ำหนักนี้ น้ำหนักนี้มีปริมาตรเท่ากับ สามพันห้าสิบสองจุดศูนย์แปด ลบสมนั่นเองค่ะ อ่า โอเค ง่ายๆ จิบๆ ครูมั่นใจว่าเราทำได้ เรามันคือเด็กอัจฉริยะอยู่แล้วเนาะ จดเลยค่ะ คราวนี้ค่ะ ไปดูข้อที่สองเลย ข้อที่สอง ชึบ อ่า โอเค เดี๋ยวคุณครูขอเสกรูปมาก่อน ทาดา อ่า เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเค โจทย์บอกว่าก้อนไอศกรีมมีลักษณะเป็นทรงกลม โดยจะเป็นไอติมชนิดเดียวกันสองกรวย โดยกรวยแรกเนี่ยจะมีไอศกรีมสองลูก อ่า และจะมีรัศมีคือ สองจุดห้า เซนนะ ต่อมาโจทย์บอกว่ากรวยที่สองเนี่ยมีไอติมสามลูกนะ มากมาหนึ่งลูก แต่ว่ารัศมีมันลดลง ก็คือ หนึ่งจุดห้า เซน เขาอยากทราบว่ากรวยใดมีไอศกรีมมากกว่ากัน อ่า โอเค แสดงว่าโจทย์ต้องการหาปริมาตรแล้วเปรียบเทียบกันของกรวยที่หนึ่งและกรวยที่สองนั่นเอง โดยกรวยที่หนึ่ง โอเค รัศมีเรารู้แล้วคือ สองจุดห้า แทนค่าเลยค่ะ วี หนึ่ง อ่า เขาเขียนเป็น วี หนึ่ง นะ ปริมาตรของกรวยแรก โดยกรวยแรกมีสองลูกก็คูณสองเข้าไป อ่า เข้าสูตรเลยค่ะ สี่ส่วนสาม แป๊บหนึ่งนะ สี่ส่วนสาม พายของเรา อ่า มันตัดไม่ได้ ก็ขอใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ ไป คูณกับ สองจุดห้า คือ r ของเรายกกำลังสาม จะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เด็กๆ พอและกด เออ ไม่ใช่กดเครื่องเลขสิ ลองใช้สมองอันชาญฉลาดของเราเนาะ คิดเลข จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปดสาม รบสมนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ลองไปคิดของกรวยที่สองดูค่ะ กรวยที่สองมันมีสามลูก แสดงว่าต้องคูณสามเข้าไป สี่ส่วนสาม คูณ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีของเขาคือ หนึ่งจุดห้า เป็น r กำลังสาม หนึ่งจุดห้า กำลังสามนั่นเอง จะได้ประมาณอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามเก้า รบสม อ่า โอเค คราวนี้เราทราบแล้วว่าลูก เอ่อ กรวยที่หนึ่งมีปริมาตรคือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปดสาม นะ กรวยที่สองมีปริมาตรคือ สี่สิบสองจุดสามเก้า แล้วถ้าสมมุติเขาถามว่ามีกรวยใดมากกว่า ถ้าเขาถามว่าแล้วมากกว่าเท่าใด แสดงว่าเด็กๆต้องเอาปริมาตรของทั้งสองนี้มาลบกัน ในเมื่อหนูเอามาลบกันแล้วนะคะ มันจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ลองคิดเลขสิ ตอกติ๊กตอก อ่ะ โอเค มันจะห่างกันอยู่ แปดสิบแปดจุดสี่สี่ รบสมนั่นเอง ดังนั้นสรุปผลเลยค่ะ เพราะฉะนั้น กรวยที่หนึ่ง มีไอศกรีม ไอศกรีม อ่า ไม่ค่อยชินเลย มากกว่ากรวยที่สอง กรวยที่สอง นั่นเองค่ะ โอเค อ่ะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่า โอเค ข้อที่สาม โจทย์บอกว่าลูกฟุตบอลลูกหนึ่งเนี่ย วัดความยาวรอบวงกลมได้ หกสิบเก้า เซน แสดงว่าถ้าสมมุติหนูเจอคำว่าความยาวรอบโลรอบวง หรือเส้นรอบวง ความยาวรอบลูกต่างๆ แสดงว่าข้อนี้โจทย์อาจจะไม่ให้ R มา ดังนั้นหนูจะต้องหา R หรือว่ารัศมีของเราจากเส้นรอบวงนี้ โดยเส้นรอบวงมีสูตรว่าอะไรจำได้ไหม สอง พาย r ค่ะ อ่ะ สอง พาย r โดยโจทย์บอกว่าแล้วถ้าลูกฟุตบอลนี้เนี่ยทำด้วยหนังที่มีความหนา ศูนย์จุดห้า เซน อยากทราบว่าจะจุลมได้เท่าไหร่ แสดงว่าหนูจะต้องหาว่ารัศมีภายในวงกลมเมื่อหัก เอ่อ ความหนาของหนังไปแล้วเนี่ยจะคือเท่าไหร่ อันดับแรกจะหารัศมีอันใหญ่ก่อน หา R ของเราก่อน โอเค จะได้เป็น หกสิบเก้า เท่ากับ สอง พาย ขอแทนเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ โอเค คูณกับ R เข้าไป เมื่อคิดเลขแล้ว ครูจะได้ค่า R ของครูประมาณเป็น สิบเอ็ด เซนติเมตร อ่า คราวนี้ในเมื่อเรารู้ว่ารัศมีลูกใหญ่เนี่ย เออ ภายนอกเต็มๆของเขาเนี่ยคือ สิบเอ็ด เซน เอาวาดรูปดีกว่า เด็กๆจะได้เห็นภาพ อ่ะ R ของเราเท่ากับ สิบเอ็ด คราวนี้โจทย์บอกว่าแล้วลูกบอลเนี่ยเขาหนา หนังตรงเขาทำด้วยหนังแล้วมีความหนาเนาะ ทำด้วยหนังแล้วมีความหนา ศูนย์จุดห้า เซน อ่ะ โอเค ชึบ อ่า ตรงนี้อีก ศูนย์จุดห้า เซน ศูนย์จุดห้า แต่ R ตรงนี้ของเราคือ สิบเอ็ด นี่ อันนี้คือทั้งเส้นนะคะ เดี๋ยวขอเอาสีที่แตกต่างก่อน ชึบ อ่า โอเค ดังนั้นเขียนเลยค่ะว่า เอ่อ ขอแบ่งเส้นก่อน ว้าย หา V นะคะ หาปริมาตร ของปริมาตรของทรงกลม โอเค เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนั่นเอง แต่ว่ารัศมีล่ะ รัศมีเกิดหาจากอะไรนี่ไง สี่ส่วนสาม คูณพายขอแทนเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ไปก่อน R ของเราก็คือเกิดจาก สิบเอ็ด ลบออกเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็กำลังสามเข้าไป หรือว่าจัดรูปอย่างนี้ก็ได้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ลบกันเลย จะได้เป็น สิบจุดห้า ไหม อ่า สิบจุดห้า กำลังสาม จะได้ประมาณอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ลบสมนั่นเอง โอเคค่ะ ค่ะเสร็จแล้วจดจ้า จดเลย จดเลย ข้อที่สี่ทำเองนะคะ ทำเอง อ่า ทำเองไปเลย คราวนี้ค่ะ ไปดูข้อที่ห้าของเราต่อไปเลยดีกว่า ข้อที่ห้ามาค่ะ นี่ ข้อที่ห้าโจทย์บอกว่าชาวเอสกิโมเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตหนาวทางตอนเหนือทวีปอเมริกา โดยเขาเนี่ยจะมีบ้านพักตรงนี้แบบนี้ เด็กๆน่าจะเคยเห็นในการ์ตูนต่างๆเนอะ เราเรียกว่าอิกลูเนาะ โดยจะทำด้วยน้ำแข็งซึ่งมีความหนาประมาณ ยี่สิบ เซน โดยลักษณะของเขาจะเป็นครึ่งวงกลมและมีความสูง ความสูงภายในประมาณ สอง เมตร โจทย์อยากทราบว่าแล้วปริมาตรของอากาศภายในคือเท่าไหร่ แสดงว่าในที่นี้เนี่ยเวลาหนูหาออกมา ปริมาตรของหนูเนี่ยจากวงกลมมันกลายเป็นครึ่งหนึ่งแล้ว แสดงว่าหนูจะต้องจับหารด้วยสองถูกไหม แต่โจทย์บอกว่า น้ำแข็งเนี่ยมันมีความหนาคือ ยี่สิบ เซน แสดงว่าถ้าคราวนี้เขาบอกว่าความสูงของอีกูเนี่ยคือ สอง เมตร แสดงว่ารัศมีของ เอ่อ รูปนี้ก็คือ สอง เมตรนั่นเอง ภายในก็คือ สอง ลบออกด้วย ศูนย์จุดสอง เท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเอง อ่ะ อันนี้คือรัศมีภายใน โจทย์อยากหาปริมาตรของอากาศเนาะ ดังนั้นเขียนเลย V V อากาศ เท่ากับ อย่าลืมนะจ๊ะ มันต้องหาร หารสองด้วย เพราะว่ามันคือครึ่งวงกลม ดังนั้นก็ หนึ่งส่วนสอง คูณไปเลยค่ะ เข้าสู่ สี่ส่วนสาม พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ R คือ หนึ่งจุดแปด ทั้งหมดกำลังสามเข้าไป อ่า จะได้ประมาณ อุ๊ย ตัดก่อนละกัน สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เนาะ มีอะไรตัดได้ไหม ไม่มีแล้ว จะได้ประมาณอยู่ที่ สิบสองจุดสองหนึ่ง ลบม อ่า เพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของอากาศภายในอีกรู เท่ากับ สิบสองจุดสองหนึ่ง ลบม นั่นเอง หรือลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ชึบ อันนี้คือข้อที่ห้าของเรานะคะ โอเค วันนี้เรามาต่อกันข้อที่หกเลยนะคะ โดยข้อที่หกเนี่ยโจทย์บอกว่าข้าวแช่เป็นอาหารที่รับประทานกับเครื่องเคียง โดยในหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีกะปิทอด โดยกะปิทอดของเรานี่ อันนี้คือกะปิทอดอยู่ในนี้ กะปิทอดของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนทรงกลม ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยเขาจะมีกะปิผสมอยู่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ข้อนี้เขาบอกว่ากะปิทอดของเรานะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางคือ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วกะปิ หนึ่ง ถ้วยตวง จะมีปริมาตรเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซน เขาอยากทราบว่าแล้วจะทำกะปิได้ประมาณกี่ลูกเนาะ อ่ะโอเค คิดเลขเลยจ้ะ อันดับแรกเขาบอกว่ากะปิเนี่ยเขามีเส้นผ่าศูนย์กลางคือ หนึ่ง เซนถูกไหม แสดงว่าเราไม่สามารถใช้ หนึ่ง เซนได้ ครึ่งหนึ่งของ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง โอเค ดังนั้นเข้าสู่เลยค่ะ V ของกะปิทอด V ของกะปิทอด เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย R ของเราเป็น หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสามไป จะได้ประมาณอยู่ที่ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด ลบสม ที่คุณครูติดเป็นเศษส่วนเพราะว่ามันมาเจอกับตรงนี้ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันครูว่ามันน่าจะคิดง่ายกว่านะคะ อ่าโอเค คราวนี้เราทราบว่ากะปิทอดเนี่ยจะมีกะปิเป็นส่วนประกอบคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขียนเลย เนื่องจาก เนื่องจากกะปิทอด มีกะปิเป็นส่วนประกอบ เป็นส่วนประกอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ใช้กะปิกะ ใช้กะปิประมาณ ก็คือเอา ห้า ส่วนหนึ่งร้อย เนี่ย คูณไปกับ สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด เนาะ จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ส่วนสี่ร้อยยี่สิบ รบสม นั่นเอง คราวนี้โจทย์บอกว่าแล้วกะปิหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีปริมาตรคือ สองร้อยสี่สิบ คราวนี้เราจะได้กะปิประมาณกี่ลูก อ่า โอเค เขียนเลย เนื่องจาก เนื่องจากกะปิหนึ่งถ้วยตวง มีปริมาตรเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ รบสม อ่า โอเค ดังนั้น จะทำกะปิทอด ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สิบเอ็ด ส่วนสี่ร้อยยี่สิบ เนาะ คราวนี้ เวลามันหารอย่างนี้ค่ะ เราจะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเนาะ อย่างที่เราเคยเรียนไปเรื่องของเศษส่วนพหุนาม ถูกไหม อ่า คูณกับ สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนสิบเอ็ด จะได้ประมาณอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหกสี่ ลูก โอเค คราวนี้ค่ะ เวลาเราใช้ทำกะปิทอดเงี้ย แล้วมันเป็นทศนิยมเกินมา แสดงว่ามันยังทำได้ไม่เต็มลูก ดังนั้นหนูจะต้องปัดลง เพราะว่าเราจะหาส่วนประกอบไหนมาแทนไอ้ส่วนที่ขาดไป ถูกไหม ดังนั้นตอบเลยค่ะว่า เพราะฉะนั้นกะปิหนึ่งถ้วยตวง กะปิหนึ่งถ้วยตวง จะทำกะปิทอด ได้ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ลูกนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คือคำตอบข้อที่หกนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ข้อเจ็ดบ้าง ข้อเจ็ดนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ห้องฉายดาวท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเนี่ย มียอดโดมเป็นครึ่งวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางภายในของส่วนที่เป็นยอดเนี่ย ก็คือ ยี่สิบจุดหก เมตร โดยฐานเป็นทรงกระบอก ทรงกระบอก อ่ะ วาดรูปก่อน วาดรูปเลย อันนี้ฐานนะคะ มีลักษณะเป็นทรงกระบอก อ่ะ วาดรูปเลย ฐานเป็นทรงกระบอก เดี๋ยวขอวาดฐานก่อนนะคะ เชิบ อ่ะ โอเค ฐานเป็นทรงกระบอกสูงเหลือเกิน อ่า เขาบอกว่าสูง สาม เมตร นะคะ โดยโดมเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมไหม อ่ะ มองให้เป็นครึ่งวงกลมนะ อ่ะ โอเค เป็นครึ่งวงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ ยี่สิบจุดหก ในเมื่อเส้นผ่าศูนย์กลางคือ ยี่สิบจุดหก แสดงว่ารัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบจุดหก หารสองเลยค่ะ ได้ สิบจุดสาม เมตร อ่า โอเค ดังนั้นรัศมีของเราคือ สิบจุดสาม เมตร โอเค เขาอยากทราบปริมาตรทั้งหมดนั่นเองค่ะ อ่ะ ขอโยกขึ้นมาข้างบนหน่อย ขยายใหญ่ๆแล้วกัน อ่ะ โอเค ดังนั้นเขียนเลยค่ะ V O V O คือ V ทั้งหมด เท่ากับปริมาตร อืม ยอดโดมก็คือทรงกลมนะคะ รวมกับปริมาตรของฐาน ที่เป็นในรูปของทรงกระบอกนั่นเอง อ่า โอเค ฐานจะเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม แต่ว่าเห็นไหมว่ามันคือครึ่งวงกลม ดังนั้นหนูต้องคูณหรือว่าหาร หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้เข้าไปเนาะ โอเค รวมกับฐานปริมาตรของเราแน่นอน พาย r กำลังสอง h โอเค แทนค่าเข้าสูตรเลยค่ะ หนึ่งส่วนสอง คูณ สี่ส่วนสาม คูณพายขอแทนเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แล้วกัน สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r ของเราคือ สิบจุดสาม ทั้งหมดกำลังสาม บวกกับ อ่า บวกกับ ใช้พายเอาก้อนเดียวกันเลย เออ ค่าเดียวกันเลย สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r คือ สิบจุด ขอเขียนหน่อย คูณกับ สิบจุดสาม ทั้งหมดกำลังสอง คูณกับความสูง ความสูงของเขากำหนดมานั่นก็คือ สาม นั่นเอง โอเค โดยก้อนแรกจะคิดได้ประมาณอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ลูกบาศก์เมตร รวมกับก้อนหลังคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด รบม อ่า โอเค รบม รวมกันแล้วจะได้อยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบหกจุดแปดหนึ่ง นั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นมาสรุปเลย เพราะฉะนั้นปริมาตรของอากาศ อากาศภายใน เท่ากับ สามพันสองร้อยแปดสิบหกจุดแปดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ อันนี้คือข้อเจ็ดของเรา อ่าโอเค ข้อนี้มาข้อที่สิบกันนะคะ ข้อที่แปดกับข้อที่เก้าครูมั่นใจว่าเราทำได้ ลองไปลองทำเองเนาะ ข้อที่สิบของเรานะคะ โจทย์บอกว่า ข้อนี้น่าสนใจมาก ถ้านำลูกตุ้มทรงกลมตัน ซึ่งมีรัศมี สามเซน จำนวนห้าลูก มาหลอมเป็นกรวยตันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานคือยาวหกเซน อ่ะเด็กๆวาดรูปก่อนอันดับแรก เพื่อที่หนูจะได้มองภาพออก อ่ะวาดทรงกลมขึ้นมา อ่าวาดทรงกลมขึ้นมา ซึ่งมีรัศมีคือสามเซน อ่ารัศมีไม่ต้องเอาจับมาหาแล้วนะคะ เพราะเป็นรัศมีอยู่แล้ว เขาบอกว่าต้องการนำมาหลอมเป็นกรวยตัน อ่ะวาดกรวยขึ้นมา วาดกรวยขึ้นมาเลย กรวยตันเชิบกรวยของเรา ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวหกและสูงหก อ่า สูงหก ว้ายไม่ตรงเลย สูงหก เส้นผ่าศูนย์กลางใช้หกได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องคือครึ่งหนึ่ง แสดงว่า r คือสอง เนาะ อุ๊ย ทำไมตรงนี้มันเป็นเลขนี้ล่ะ ว้าย r เท่ากับสาม อันนี้อันเดิมนะคะ โอเค อุ๊ย รัศมีเท่ากันเลย อ่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องหาก่อนว่าปริมาตรทั้งหมดของทรงกลมตันที่จะหลอมได้เนี่ยคือเท่าไหร่ อ่ะ หาเลย V ทรงกลมตันห้าลูก อ่า นี่คิดห้าลูกไปเลยเพื่อความรวดเร็ว ก็คือเอาห้าคูณกับสี่ส่วนสาม พายในข้อนี้เขาบอกว่า อืม จะได้กรวยเหล็กกี่อันถูกไหม แสดงว่าข้อนี้มันใช้พายเหมือนกัน เด็กๆก็ตะพายไว้ตั้งแต่ข้ออันแรกได้เลย สี่ส่วนสามพาย r ของเราคือสามกำลังสามเนาะ โอเค จะได้เป็นสามตรงนี้ ตัดสามตรงนี้ออกไปเหลือสามตัวหนึ่ง ยี่สิบคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบพายนั่นเอง หน่วยคือลูกบาศก์เซน อ่า โอเค คราวนี้ค่ะ เราทราบแล้วว่าทรงกลมตันเนี่ยคือห้าลูกนะ ต่อไปเด็กจะต้อง เด็กๆจะต้องหาว่าแล้วปริมาตรของกรวยล่ะคือเท่าไหร่ เพื่อที่จะทราบว่าไอ้ทรงกลมตันที่เรามาหลอมเนี่ยจะได้กรวยกี่อันเนาะ โอเค หาเลยค่ะ หา V กรวย กรวยอย่าลืมนะคะ สูตรปริมาตร หนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h โอเค เข้าสู่เลย หนึ่งส่วนสาม พายตาเอาไว้ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอามาหารเพื่อเปรียบเทียบกันอยู่แล้ว ดังนั้น r ของเราเขากำหนดเราว่ามันคือสามนะคะ ก็คูณไปเลย สามกำลังสอง คูณกับความสูง ความสูงเขามาให้คือหก โอเค สาม หนึ่ง สาม สามตัดสามเลย หก สาม สิบแปด ได้สิบแปดพาย หน่วยคือลูกบาศก์เซนนั่นเอง โอเค ดังนั้น เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะได้ว่า เอ่อ เนื่องจาก เขียนก่อน เนื่องจาก V ลูก มันคือลูกอะไรนะ ลูกตุ้ม ลูกตุ้ม โอเค มันคือลูกตุ้ม ลูกตุ้ม ห้าลูก ส่วนด้วย V ของกรวย V กรวย หนึ่งกรวย อ่า จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พาย ส่วนด้วย สิบแปด พายนั่นเอง อ่า พายตัดพายเลยจ้ะ พายตัดพาย สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สิบ ร้อยแปดสิบ ดังนั้นเปรียบเทียบเลย เราก็จะได้เป็นกรวยเหล็กอันใหม่ที่เกิดจากการหลอมของลูกตุ้มเนี่ยทั้งหมด สิบ ลูก ดังนั้นตอบเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกตุ้มเหล็ก เหล็ก ห้า ลูก นำมาหลอมเป็นกรวย นำมาหลอม หอรออมหลอม เป็นกรวย ได้ สิบ อันนั่นเอง อ่า โอเค จบแล้วค่ะ